สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะนี่ค่ะ ดอกตรึมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้ฝน ตกลมแรงนะคะ แย่เลยต้นไม้เอ็นหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เอ็นล้มทำทาบหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตอกหลักไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นบอนดำสตูลนะคะ นี่ค่ะ ตอนขึ้นมาใหม่ๆก็เป็นสีน้ำตาลสวยดีนะคะ นี่ค่ะ พอนานๆไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังสวยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นห่อเงินห่อทองนะคะ นี่ค่ะ ห่อเงินห่อทองนะคะ ห่อเอาความมั่งมีร่ำรวยนะคะ วันนี้ก็มาดู ไม้บ้านๆนะคะ หลังจาก เลิกจากทำงานมานะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนบ้านๆนะคะ นี่ค่ะกอใหญ่มากนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ใบเล็กหมดเลยนะคะ สงสัยอาหารจะไม่พอแล้วนะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งกอนะคะ สำหรับเนียมหูเสือด่างนะคะ จากที่ได้มาสองกิ่งนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะจำใหม่ชำใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบ่งปันกันไปนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นบิโกเนียนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ก็เรียกกันรวมๆนะคะว่าบิโกเนียนะคะ ใบบัวครึ่งใบนะคะ อันนี้ก็เป็นบีโกเนียของ ช่องนาเล็กนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ยกเข้ายกออกนะคะ เดี๋ยวตากฝนเดี๋ยวเอาเข้าร่มนะคะ ตอนแรกเอาตั้งตากฝนไว้รู้สึกใบเสียนะคะ เลยต้องใช้น้ำขมิ้นฉีดตอนนี้หายแล้วนะคะ ก็ ตอนแรกบ้านไร่วังพยอมก็คิดนะคะว่าเขาคงจะ มีรากออกมาตามนี้เหมือนเถาพวกพลูด่างนะคะ ก็เลยปล่อยไว้จนยาวนะคะ ก็เป็นอันว่าเขาต้องตัดกิ่งปักชำนะคะ หรือไรคะ ใช่ไหมคะน้าเล็ก อันนี้ก็สี่กิ่งใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ใบไม่ใหญ่เหมือนตอนแรกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ อันนี้ไม่ได้ตากแดดเลยนะคะก็สีก็ไม่ค่อยแดงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมังกรคาบแก้วนะคะของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ ทำเป็นพุ่มนะคะอยู่ในกระถางนะคะตัดกิ่งตัดเถาออกนะคะให้กลายเป็นไม้กระถางเป็นไม้พุ่มนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะ สรรทำนะคะ ว่าเราจะทำเป็น ให้เขาเลื้อยทำซุ้ม หรือว่าเราจะตัดแต่งให้เขา อยู่ในกระถางเป็นไม้พุ่มกระถางก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ใจของเราที่จะสั่งมานะคะ ดอกสวยแปลก ตานะคะ เหมือนมังกรคาบแก้ว ปากคาบสีแดงไว้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ แถบทางนี้ก็จะเป็น ในวงของหมากผู้หมากเมียนะคะ นี่ค่ะ เพชรพวงทองนะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่า เป็นเพชรน้ำผึ้งนะคะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นที่แน่ชัดก็คือเพชรสายลุงนะคะอันนี้อยู่ในร่มนะคะเพราะว่าพัง ปักชำแต่ตอนนี้รากเขาออกแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นช็อกโก ช็อกโกแลตนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดต เศรษฐีก้านทองนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ใบสวยแล้วนะคะหลังจากที่ทรุดโทรมมานานปีเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็สวยสดงดงามแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอโกนิมา แก้วกาญจนานะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นบอนปาเตะนะคะที่บ้านไร่วังพยอมได้บอกว่าตัดจอมเขานะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นกอใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ จอมเขาใหญ่มากๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองเหมือนกันนะคะ น้ำคอยจะขังนะคะ นี่ค่ะ ถุงเขาใหญ่นะคะหูเขานี่ถึงก้านโคนก้านเลยนะคะนี่ค่ะ นี่คือถุงทองถุงเงินถุงทองขนาดแท้นะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็ เป็น กวักพระพรหมนะคะอันนี้ก็เป็นกระถางใหญ่อีกหนึ่งกระถางนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เสน่ห์จันทร์หอมแต่ ไม่แน่ใจว่าทำไมใบเขาเป็นจุดแบบนี้นะคะ กลายพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์หอมนะคะเสน่ห์จันทร์หอมโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ทำไมใบเขาไม่ลายล่ะคะนี่ค่ะ แต่ใบต้นนู้นใบลายนะคะเหมือน จันประกายดาวเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ต้นใหญ่กอใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโพมงคลนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะใบจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ขยายไว้แล้วก็เอาไว้ในร่มนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากๆนะคะ สีเขียวตัดด้วยสีชมพูขาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นออมชมพูหรือว่า เงินไหลมาชมพูนะคะ โอ้โห ฝนตกมามากจัด เน่าเลยโอ้โห วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคล ในยามเย็นๆนะคะหลังเลิกงานนะคะก็พามาดูสีสวยๆงามๆพอชื่นใจนะคะ กับชีวิตของคนในชนบทนะคะก็จะได้ บรรยากาศ ดอกไม้สวยๆนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ